ก็สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิมาสายกินแน่เนาะครับ มื้อนี้เปลี่ยนแนว ก็สิเปลี่ยนอันบ่ดูดอกนะครับ มื้อนี้คืออยากสิเปลี่ยนมาเป็นสายกินแน่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ไปตลาดนะครับ ไปซื้อปลา ตอนแรกว่าสิเอาปลานิลนะครับ ก็เลยเป็นปลาดุก ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอันเมนูต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกซื่อๆเนาะพี่น้อง ผัดว่ามีอันหน่อไม้ส้มนะครับ พี่น้อง หน่อไม้ส้มพี่น้องเพิ่น อันพี่น้องของพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ เพิ่นมาจากสเปนนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่ขวดนะครับ พ่อใหญ่นุก็เลยเอามาใส่แกงปลาดุกหน่อยหนึ่งนะครับ กำลังส้มพอดีนะครับ เฮ็ดตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ เฮ็ดตั้งแต่เดือนพฤษภา พ่อใหญ่นุก็เลยเอามาแกงใส่ปลาดุกนะครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ตอนแรกว่าสิย่างนะครับ ว่าสิย่างใส่เตาอบ มันมีเตาอบอยู่ ก็เลยคิดไปคิดมาเห็นหน่อไม้ส้ม ก็เลยคิดอยากกินหน่อไม้ส้มแกงใส่ปลาดุกนะครับ พี่น้อง โซ่จักหน่อยก่อน เห็นเพิ่นโซ่นะครับ ผู้ใดกินเพิ่นก็โซ่นะครับ นี่ปลาดุกนะครับ ตอนปลาดุกนะครับ ตัวใหญ่ครับ ปลาดุกตัวใหญ่ครับ โซ่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุมาสายกินนะครับ มื้อนี้แกงปลาดุกนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ จากพี่น้องทางไกลเพิ่นเอามาฝากครับ จากประเทศสเปนพุ้นเด้นะครับ เพราะว่าสเปนกับฝรั่งเศสมีเขตติดต่อกันนะครับ เพิ่นไป เพิ่นก็มายามพี่น้องเพิ่นนะ เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มมา เพิ่นก็เลยมาฝากนะครับ เพิ่นก็เลยเอามาฝากพ่อใหญ่นุอีกต่อหนึ่งนะครับ ใส่ขวดน้ำมานะครับ กับข้าวกล้องนะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ข้าวกล้อง ตะกี้พ่อใหญ่นุหุงตั้งแต่ข้าวกล้องอย่างเดียวเลยครับ คือข้าวกล้อง 100% นะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ มันก็ฮู้แหละครับว่าดีต่อสุขภาพ มันแข็งนะครับ ผู้ลางคนแบบว่ามันสิไปกัดท้อง มันสิไปบาดท้อง พ่อใหญ่นุก็บ่เชื่อดอกนะครับ ว่ามันสิบาดท้องนะครับ เพราะเฮากินเฮาก็เคี้ยวก็ยำไปแหลกแล้วนะครับ แต่เขาเจ้าว่ามันแข็ง แม่นอยู่ครับ มันแข็ง ใส่น้ำหลายก็ยังแข็งอยู่ มาที่นี่พ่อใหญ่นุก็เลยมาผสมนะครับ เอาข้าวหอมมะลิ ข้าวขาวบ้านเฮานี่ มาผสมแก้วหนึ่ง ข้าวกล้องสามแก้ว รวมเป็น 1 ต่อ 3 นะครับ แต่ว่าถ้ามันหมดนี่เหลือบ่หลายนะครับ หุงจักสองสามเทื่อก็สิหมด พ่อใหญ่นุก็สิหุงตั้งแต่ข้าวกล้องนะครับ บ่กิน บ่เอาข้าวขาวนะครับ ก็สิหุงแต่ข้าวกล้องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตบท้ายก็สิแม่นนี่ครับ ลูกพรุนนะครับ ลูกพรุน อันมื้อนั้นนะครับ เพิ่นไปยามพี่น้องเพิ่นทางเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ ต่างจังหวัดครับ ไปส่งเพิ่นนะครับ ไปส่งเพิ่นขึ้นรถตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะครับ บัดที่นี่เพิ่นกลับมาเพิ่นก็เลยมีบักพรุนมาฝากนะ เพิ่นเอิ้นไปเอาอยู่เฮือนเพิ่น แล้วก็มีบักพริก พ่อแม่พี่น้อง เอาบักพริกมาโชว์นำ เพราะว่าสะออนหน่วยมันครับ สะออนหน่วยมัน สิเอาไปอันตากแดดนะครับ สิเอาไปตากแดดก็สิ เอาไปปลูกบ้านนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแนวปลูกบ้านเพิ่นว่า เขาจะว่าสะออนหน่วยมันนะครับ นั่นล่ะ มื้อนี้ แล้วการผักหอมก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ก็ตำพริก ตำกระเทียม ตำหอมใส่นะครับ แล้วก็ไปลกเอาอันต้นหอมอยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่หน้าข้างเฮือนนี่ครับ พอปลูกไว้ครับ ก็มาเด็ดใส่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ปรุงด้วยรส ผงปรุงรสนะครับ รสดีจั่งซี้นะครับ ซิมเบิ่งก็แซ่บอยู่นะครับพี่น้อง แซ่บอยู่ ก็เลยสิกินแล้วนะครับพี่น้องเนาะ กินอยากข้าว อยากข้าวจักหน่อยอยู่ เพราะมัน 4 ทุ่มกว่าแล้ว กินข้าวบ่หลายครับพี่น้อง ดึกแล้ว กินแล้วก็สินอนนะครับ กินหลายบ่ได้นะครับ มันสิย่อยบ่หมด แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอยู่ บ่ฮ้อนปานใด กำลังพอดีกินนะครับ ฮ้อนแล้วก็กินยากแล้วพี่น้องเนาะ ด้านหลังพ่อใหญ่นุ ด้งพี่น้อง ด้ง ด้งบ่ใหญ่ดอก สำหรับใส่ข้าว คือพ่อใหญ่นุเอากันขยะไปถิ่มบาง 2-3 มื้อนะครับ ในถังขยะ ผู้ใดบุเอาไปถิ่มไว้ ก็เสียดายนะครับ มันก็บ่ได้เปื้อนอิหยังนะ ในถังขยะมันก็บ่มีหยัง พ่อใหญ่นุก็เลยเก็บมาครับ หาแต่ได้ตากปลาครับ ซื้อปลามาตากเนาะ ตากปลาตากหยังก็ได้นะครับ ยังดีๆ อยู่ แต่ว่ากองข้าวหอยอยู่นั่นซื้อครับ ซื้ออยู่มาจากร้านไทยครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ก็มาคุย กินข้าวนำคุยกันนำนะครับ เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นเนาะครับ เพิ่นทั้งเว้าทั้งกิน แต่แซ่บคักนะครับ มื้อนี้ก็ไปเบิ่งอันยายแดงนะครับ ยายแดง ยายแดงไฮโซผู้ดีอังกฤษพะนานนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็กินข้าวต้มซ้ำบักใหญ่หนึ่งครับ ทั้งเว้าทั้งคุยนะครับ ลาวก็หลายครับ เป็นแฟน FC เป็นแฟนคลับเพิ่นนะครับ คืออยากนำเพิ่นอยู่ดอก จั่งไปอันหาอันยายเพ็ญนะครับ เมียฝรั่งบ้านนอกนะครับ มื้อนี้ก็คักครับ ต้มบักหอยนาครับ พ่อใหญ่นุบ่ได้กินโดนแล้ว ต้มบักหอยนาเนี่ย อยากอยู่ หาบ่ค่อยได้แล้วครับพี่น้องเนาะ ของนาๆ ของบ้านเฮานี่หากินบ่ค่อยได้นะครับ มันแพ้ยา ยาฆ่าหญ้านะครับ ในนาเขาในหยังนั่น บักหอยนา บักหอยหยังตายหมดนะครับ ฮวกเหือกหยังก็บ่ค่อยมี มันสู้ยาบ่ไหวครับ ทั้งยาฆ่าหญ้า ทั้งปุ๋ยนะครับ ลางเทื่อบ่ได้ใส่ เขาเจ้าก็ฉีดอ้อยนะครับ มันก็ไหลลงมา ผู้ลางคนเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฮา ลงท่งลงท่าผู้ใดแพ้ ไปบ่ได้ครับ วินหน้าวินตา เป็นบาดเป็นแผลแหน่ก็เปื่อยนะครับ โอ้ ซุมื้อนี้ครับ จักเป็นจั่งใดแหน่นะครับ เว้าเรื่องเพิ่นกินนะครับ คิดอยาก อันจั่งอันหนึ่งฮักสองเฮานั่นก็เพิ่นกินขนมเส้นบ่มื้อนี้ มันก็ตาแซ่บนะครับ เป็นตาแซ่บนะครับ ก็เลยว่าบ่มีหยังสิมานำเสนอมื้อนี้ ก็เลยเป็นสายกินจักมื้อหนึ่งก็น่าสนุกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมากินข้าวกับแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มจากแดนไกลนะครับ จากประเทศสเปน เพิ่นเอามาฝากนะครับ กินแล้วก็สิอันตบท้ายล้างปากกับผลไม้นะครับ เพิ่นเอามาฝากคือกัน บ่ค่อยได้ซื้อปานใด <laughs> เพิ่นเอามาฝากนะครับ พี่น้องผู้เพิ่นฮักแก่นกันนะครับ กับพ่อใหญ่นุ ไปมาหาแวะกันนะครับ บ่ได้ขาด ก็มาฮู้จักกันอยู่พี้นะครับพี่น้อง มาฮู้จักกันอยู่พี้ คบกันไปกันมาก็เรื่องแก่นกันคือพี่คือน้องนะครับ มีหยังก็กินนำกัน แบ่งปันกันกินครับ ก็เรื่องแก่นกัน เป็นพี่เป็นน้องอาซาอาศัยกันครับ มีปัญหา มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอิหยังก็แล่นหากันนะครับ อยู่เมืองนอกนี่ก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าเฮามาอยู่จั่งซี้นะครับ ก็ต้องมีคนที่รู้จัก คนที่แบบว่าเป็นเพื่อนแท้จั่งซี้นะครับ เป็นหมู่ที่ฮักแพงกันอีหลีนะครับ อาซาอาศัยกันได้ เรื่องแก่นกัน ไว้ใจกันนะครับ สามารถที่อาศัยเพิ่งพากันได้นะครับ คิดไปคิดมาสิเว้าเรื่องอันตอนพ่อใหญ่นุเป็นเณรน้อยนะครับ อันเคยเว้าไว้นะว่าอันพ่อใหญ่นุย้านหมานะครับ ไห้ย้อนหมา ตอนนั้นเป็นเณรน้อยอายุ 13 14 13 ปีบ่ครับ ตอนนั้นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพุ้นนะครับ อำเภอปทุมรัตต์ บ้านดู่ บ้านฝายใหญ่ท่านมา ชื่อตะกี้ บ้านดู่ฝายใหญ่ ตำบลปทุมรัตต์ บ่แม่น ตำบลหนองแคนแม่นพี่น้อง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ จื่อได้อยู่ หลวงพ่อใส่ให้ไปเอาแว่นตานำมันมากะทายกในบ้าน ในกลางหมู่บ้านน่ะ เป็นเณรน้อยถือแส้ไปอันเดียว อัน พอจะไปฮอดเลาะเฮือนมากะทายกนะครับ หมาเป็น 10 โต มันเลยว่าโพดพ่อแม่พี่น้อง 10 โตอีหลี แล่นมาหุ้มพ่อใหญ่นุ ตอนเป็นเณรน้อย พ่อใหญ่นุนั่ง นั่งแล้วก็ไห้กากๆ อยู่บนนั้นนะครับ นั่งเลยไห้พร้อม <laughs> หมามันก็บ่มากัดดอก มันก็เซา เทิงอันผู้อยู่ข้างๆ เขาเจ้านะครับ แม่ออกตอนนั้นนะครับ เขาเจ้าก็แล่นมาไล่ให้นะครับ พ่อใหญ่นุก็ไห้ละ ได้แว่นตา แล้วก็กลับมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อถาม เป็นหยังคือไห้ตัวน้อย ก็เลยว่า โอ้ย หลวงพ่อ ไปเอาแว่นตานี่แหล้ว หมาแล่นใส่ตั้งเป็น 10 ตัวนะ ก็เลยไห้ แส้หลุดมือ นั่งแล้วก็ไห้เลย หลวงพ่อว่า หว่านนั้นไห้ไปนี่ คือบ่เอาไปนำ เพิ่นว่า ก็แม่นอยู่นะครับ หลวงพ่อเพิ่นเคยให้หว่าน เพิ่นว่าหว่านกันหมากันอยู่นี่ล่ะ โอ้ย กันบ่ได้แล้วพี่น้อง หมาเห็นเณรน้อยเข้าไปในบ้าน หมาแล่นหุ้ม ไห้กากๆ ก็เลยเป็นคนย้านหมาพี่น้อง เที่ยวใดหมาฮ้ายๆ นี่บ่อยากไปไปแล้ว ต้องถือค้อนถือแส้ไปนำ เพราะว่าถ้ามันกัดมามันก็ยากนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มากินข้าวคุยเว้าจากันนะครับ เว้าจากัน แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่ กินผู้เดียวก็แซ่บ มื้อหน้าก็สิเฮ็ดแนวใหม่ เมนูปลานี่กินได้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับ เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ปลานี่ครับ จั่งซั้นผู้ใด ผู้ลางคนบ่มักกินปลานะครับ จั่งฝรั่งนี่ครับ ปลา คันแม่นเขาเจ้าสิกินปลานี่ต้องมีคนใบ้ก้าง ฝรั่งย้านก้างหลายนะครับพี่น้อง ที่ทั่วประเทศอะ ที่คือฝรั่ง เมนูปลานี่ต้องแล่เอาแต่เนื้อมาเฮ็ดแนวกินนะครับ ให้ฝรั่ง คันอย่างปลาย่าง ปลาเผา ปลานิลเผา พันเมี่ยงปลาคือบ้านเฮานี่ เขาเจ้าบ่ค่อยกินนะครับ เขาเจ้าย้านก้าง แต่คนไทยเฮากินก็ต้องระวังก้างนะครับ ถ้ามันติดคอไปแล้ว โอ้ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันก็ต้องระวังนะครับ ดีว่าปลาดุกมันก็มีก้างนะพี่น้องเนาะ หมดแล้วนะครับพี่น้อง อิ่มแล้ว จักหน่อยก็สิตบท้ายด้วยหมากพรุนนะครับ มีทั้งสีเหลืองสีดำครับ บักพริกนี่บ่กินดอก บักพริกนี่สิเอาไว้ถ้าหลายอยู่ครับ มีได้ตำแจ่วอยู่ แต่ว่าอันนี้สิไว้ตากแดด เฮ็ดแนวมัน มันคือจั่งหน่วยงามหน่วยใหญ่ หน่วยยาว มันหน่วยใหญ่ก็บ่ใหญ่ดอก เผ็ดดีอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ พ่อใหญ่นุก็ได้มากินข้าวกับอัน แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แซ่บอยู่ ก็คือสิ คลิปนี้ก็สิคือส่ำนี้นะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดติดตามให้พ่อใหญ่นุนะครับ ผู้ใดที่เข้ามายามพ่อใหญ่นุ พ่อใหญ่นุก็สิกลับไปยามสู่ผู้สู่คนนะครับ อาจสิช้าแน่นะครับ ลางเทื่อการงานเฮาก็ยุ่งนะครับ ยามมีเวลาว่างแน่ก็จั่งค่อยสิได้ไปยามพี่ยามน้องผู้ที่เพิ่นมาไปมาหาแวะนะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็ขอสวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ